ผู้ชมเคยได้ยินคำว่าบัญชีม้าใช่ไหมครับ เป็นยังไงวันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังฮะบัญชีม้าเนี่ยคือว่าตำรวจเขาก็ใช้ศัพท์ตรงนี้ฮะคือว่าคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีต้องบอกก่อนนะฮะว่าไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนอย่างไรก็ตาม ห้ามไปรับจ้างเปิดบัญชีอย่างเด็ดขาด เพราะว่าตำรวจเขาเอาจริงนะว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการของขบวนการ call center ที่บางทีเราเนี่ยอาจเห็นว่ามีคนจะโทรมาแอบอ้างเป็นบริษัทพัสดุนู่นนี่นั่นบ้างนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาไม่เอาบัญชีธนาคารของตัวเองไปใช้อยู่แล้วเพราะอะไรฮะเพราะเมื่อไหร่ก่อเหตุเป็นคดีความขึ้นมาตำรวจสามารถไปตามได้ แต่คนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีกระบวนการนี้ก็จะไปหาอยู่ในตลาดมืดบ้างหรือไปโพสต์หลอกให้คนน่ะมาเปิดบัญชีให้บ้าง สุดท้ายครับคนที่รับจ้างเปิดบัญชีในราคาไม่กี่พันฮะ เมื่อไหร่เนี่ยมันมีการโอนเงินที่เกิดจากการกระทำความผิดขึ้นมาแล้ว คุณผิดไปด้วยครับ โทษสองในสามและตำรวจจับจริง ดังนั้นครับ ห้ามรับจ้างเปิดบัญชีม้าเด็ดขาด